ตอนนี้นะคะเรากำลังขับรถไปที่สวนหลวงรเก้าเนาะเดี๋ยวกำลังจะถึงแล้วอีกห้านาทีเนาะก็วันนี้เราจะไปออกกำลังกายกันแล้วก็ตอนนี้จะแบบว่ามีเพื่อนๆถามมาเยอะว่าเออแบบเรื่องของการ diet อะไรแบบนี้เราก็เลยจะมาลองถ่าย Vlog One Day กับแนนดูนะคะว่าเออวันหนึ่งเนี่ยแบบแนนทำอะไรบ้างแล้วก็ปกติอะคือแนนจะแบบทำ ไอ เอฟ อยู่แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลองแชร์กับเพื่อนๆดูเนาะว่าอ่า ไอ เอฟ เนี่ยของแนนเนี่ยคือทำวิธีแบบไหนบ้างแล้วก็ทานอะไรบ้างนะคะ นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวแนนกำลังจะออกกำลังกายกันเนาะแต่ว่าตอนนี้คือหิวมากก็ปกติก็จะทานตัวเยลลี่แบบนี้นะคะเพราะว่ามันแบบว่าจะช่วยให้อิ่มท้องได้นิดนึงเนาะแล้วก็อร่อยด้วยเดี๋ยวเราไปวิ่งกันเนาะสวัสดีค่ะทุกคน Welcome to meily goes around นะคะ วันนี้ก็จะเป็น one day IF routine ของแนนเนาะ ก็จะมาแชร์กิจกรรมที่แนนทำต่อวัน แล้วก็สิ่งที่แนนกินเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าแนนทำอะไรบ้างนะคะ ค่ะก็เราวิ่งกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเหนื่อยมากเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปทานข้าวเช้ากันเนาะเดี๋ยวไปดูว่าวันนี้แนนจะทานข้าวเช้าอะไรบ้างนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินทางไปที่ตลาดสัมมากรเนาะเดี๋ยวเราจะไปหาของกินกันเนาะคือตอนนี้แบบหิวมากเลยเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วเนาะเราออกกำลังกายก็จะจัดเต็มนะคะมื้อเช้าเดี๋ยวไปดูว่าจะกินเยอะขนาดไหนนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็มาถึงตลาดสัมมากรกันแล้วเนาะตรงนี้ก็ข้างหน้าจะเป็นโซนเสื้อผ้าใช่ปะทุกคนเผื่อใครยังไม่เคยมาเนาะก็เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในที่เป็นโซนแบบของกินเนาะไปกัน ก็มื้อเช้าเนาะเราก็จะกินแบบว่าเต็มๆนิดนึงนะก็แบบโจ๊กใช่ปะใส่ไข่แล้วก็เกาเหลานะคะทุกคน ดีใจได้กินข้าวแล้วหิวมาก ก็แบบว่าถ้ากินหลังออกกำลังกายใช่ปะทุกคนมันก็จะแบบ มันจะตอนตอนตอนที่ออกเสร็จใหม่ๆแล้วจะรอมากินข้าวมันจะรู้สึกแบบว่าใจเต้นมากแต่ว่าพอเรามากินเราจะรู้สึกดีมากนะคะทุกคนก็แนะนำนะคะออกกำลังกายตอนเช้าแล้วค่อยมากินข้าวเช้าเป็นอะไรที่แบบเลิศมากๆค่ะ I love you นี่นะคะร้านเต้าหู้ทอดเนาะ ที่สัมมากรก็ร้านนี้ก็มาประจำเหมือนกันนะคะทุกคน เย่ได้มาแล้วนะคะ อันนี้ชุดละสี่สิบเนาะ อืม อร่อยมาก ซื้อกาแฟนะคะทุกคนกาแฟดำ กาแฟดำนะคะ จะได้ low calorie สั่งไข่กระทะก็จะแถมปาท่องโก๋ตัวหนึ่ง แล้วก็ถ้าซื้อเพิ่มก็ตัวละสามบาทนะคะทุกคน อันนี้ร้านร้านชื่ออะไรอะคะป้า ครัวนอกบ้าน ร้านชื่อครัวนอกบ้านนะคะ กาแฟนอกบ้านนะคะทุกคน น่ารักมากมีปาท่องโก๋ในตะกร้า นะคะทุกคนก็ตอนแรกสั่งแค่จะมาสั่งแค่กาแฟใช่ปะก็สั่งโอเลี้ยงมาไม่ใส่น้ำตาลเนาะแต่ว่าหันไปเห็นป้ายตรงนี้นะคะ มีป้ายไข่กระทะก็เลยมันก็เลยมี item เพิ่มขึ้นมานะคะ ทุกคนเราก็ยังกินกันต่อได้อีกนิดนึงนะคะ ก็จะแบบอย่างที่บอกเราตอนเช้าก็จะจัดเต็มนิดนึงเดี๋ยวเรามากินกัน กินมากถุงละร้อย
<laughs>
<laughs>
มีแต่ชื่อล็อกเนี่ย
ไม่มีชื่อร้านแต่ว่ามีมีมีล็อกนะคะทุกคนอันนี้อันนี้อันนี้
เนี่ย สับปะรดสับ
ชื่อว่า มามาที่สับปะรดสัมมากรนะคะ
สับปะรดสับปะรด
ทุกคนร้านนี้ขายแต่สับปะรดอย่างเดียว มาทีไรก็จะซื้อตลอดเพราะว่ามันหวานมากอร่อย confirm ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่
ขายอย่างเดียว
Terminal ยี่สิบเอ็ดเนาะก็จะแวะมากินข้าวเที่ยงเนาะที่ร้านชื่อว่า Farm Factory ที่ชั้นห้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่ร้านกันเลยเนาะ ที่ร้านชื่อว่า Farm Factory นะคะทุกคนก็จะมาแบบว่ามื้อเที่ยงก็จะ healthy นิดนึงเนาะเพราะเมื่อเช้าเราจัดเต็มทั้งแบบของทอดแล้วก็ของมันใช่ปะก็ร้านนี้เขาจะแบบว่ามีอารมณ์แบบสลัดอะไรอย่างงี้นิดนึงเนาะเดี๋ยวเรามาดูเมนูกันก่อนเนาะแล้วค่อยเรียกเขาสั่งอีกรอบนะคะ มาแล้วนะทุกคนก็ที่เราสั่งไปเนาะก็จะมีเป็นแบบว่าจำชื่อไม่ได้แต่เป็นอารมณ์แบบว่าอะโวคาโดสลัดเนาะก็จะมีอะโวคาโดใช่ปะแล้วก็มีแบบอะโวคาโด dip sauce อะไรแบบนี้แล้วก็อกไก่นะคะทุกคนก็จะแบบ healthy นิดนึงเนาะแล้วก็มีน้ำอันนี้ก็จะเป็นน้ำแบบว่าอารมณ์แบบน้ำดีท็อกซ์อะค่ะก็มีแบบพวกบีทรูทอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มะนาวเนาะ ก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นอ่าดูจะร้อนอะ เป็น spinach cheese นะคะอันนี้จะไม่ค่อย healthy นะแต่แบบว่าตากล้องเราอะเขาอยากกินเราก็เลยสั่งมานะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนก็สั่งมาเยอะเนาะแต่ว่าปริมาณที่กินของมื้อเที่ยงก็จะประมาณนี้พอนะคะจะแบบว่ามีสลัดใช่ปะแล้วก็มีผักของชีสนิดนึงพอเพราะแคลอรี่มันจะสูงนะคะ ค่ะทุกคนก็จบแล้วนะสำหรับ one day ไอ เอฟ routine ของแนนนะคะ ก็เราจะกินแค่มื้อเช้ามื้อเที่ยงเนาะเพราะมื้อเช้าเราก็จะจัดเต็มเนาะเมื่อเช้าก็ไปออกกำลังกายแล้วก็กินข้าวเช้าที่ตลาดเนาะซื้อขนมกินด้วย แล้วก็มื้อเที่ยงเราก็เลยกินแบบ healthy หน่อยก็มาจบที่ร้าน Farm Factory นะคะร้านบรรยากาศน่ารักน่ารักแบบนี้แล้วก็ healthy ด้วย ก็อ่าสำหรับ ไอ เอฟ นะแนนก็เริ่มมาประมาณตั้งแต่เดือนมีนาตอนนี้ก็เดือนเอ่อ September ใช่ป่ะเดือนเก้าแล้วเนาะก็ประมาณ ห้าหก เดือนใช่ป่ะทุกคนก็ลดไปประมาณ ห้า กิโลนะ หลักๆก็คือจะเน้นแบบว่ากินแค่มื้อเช้ามื้อเที่ยงแล้วก็ตอนเย็นอะหลังจากมื้อเที่ยงนั้นก็จะไม่ไม่ทานอะไรเลยถ้าทานถ้าหิวจริงๆก็จะทานเป็นแบบพวก เอ่อนมน้ำผลไม้ไม่ก็แบบผลไม้แค่แบบอยู่ในถ้วยถ้วยเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็ work ดีนะคะถ้าคนไหนที่อยากแบบผอมๆอะไรแบบเนี้ยเนาะถ้าไม่ค่อยถนัดออกกำลังกายนะแนนจะแบบไม่ได้เน้นแบบเป็นสายแบบออกกำลังกายแบบเยอะมากๆอะไรแบบนี้ก็แนะนำนะคะสำหรับ ไอ เอฟ เป็นอะไรนี่คือทุกคนคงไม่ต้องบอกแล้วมั้งไปลอง search ในอินเทอร์เน็ตใน YouTube ก็คือจะมีรีวิวเยอะมากอยู่แล้วว่า ไอ เอฟ ต้องทำยังไงนะคะก็ประมาณนี้นะคะไว้เจอกันใน vlog ต่อไปเนาะถ้าชอบ vlog นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ให้แนนด้วยนะคะบ๊ายบาย